สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเก็บตกข่าวเศรษฐกิจประจำช่วงเย็นวันที่ สิบแปด เดือนพฤษภาคม สำหรับท่านใดที่กำลังมองหาบริการห้อง Signal ทองคำสกุลเงินนักลงทุนสามารถที่จะอ่านดูรายละเอียดเบื้องต้นแล้วก็แอดไลน์ ไอ ดี มาได้เลยนะครับ วี ที Market กับโปรโมชั่นใหม่ใครสนใจคลิกเข้าไปดูรายละเอียดที่หน้าเว็บไซต์ Forex for You ครับนักลงทุนเทรดสุดปังรับทิปสุดฟินในวันนี้ใครสนใจรายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างนี้แล้วนะ บอกไว้ก่อนเลยว่าใครทำ ไอ บี กับ Forex for You เนี่ยคุ้มสุดคุ้มเลยจริงๆครับนักลงทุน เอ็กซ์ เอ็ม นะครับเปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ Fed ยืนกรานเดินหน้าขึ้นดอกเบี้ย ย้ำไม่หยุดจนกว่าเงินเฟ้อจะลดลง เจอโรม พาวเวล ประธานธนาคารกลางสหรัฐ ประกาศกร้าวแสดงความตั้งใจอย่างชัดเจนและก็แน่วแน่ว่าจะไม่มีการลังเลที่จะเดินหน้าใช้นโยบาย ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยไปเรื่อยๆ จนกว่าอัตราเงินเฟ้อจะลดลงพาวเวลกล่าวอีกว่าแม้การปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยที่อาจเกิดขึ้นจะเกินไปจากระดับความเข้าใจในวงกว้าง แต่ Fed ก็จะไม่ลังเลที่จะทำหากว่าสามารถลดระดับเงินเฟ้อได้ และ Fed จะเดินหน้าต่อไปจนกระทั่งอยู่ในจุดที่สามารถพูดได้อย่างเต็มปาก ว่าสถานภาพทางด้านการเงินของสหรัฐอยู่ในระดับที่เหมาะสม ซึ่งรวมไปถึงนะครับตัวเลขเงินเฟ้อที่มีการปรับตัวลดลงครับ ความเห็นของพาวเวลครั้งนี้นะครับมีขึ้นระหว่างที่เจ้าตัวเนี่ยให้สัมภาษณ์กับทาง The Wall Street Journal ผ่านไลฟ์สตรีม และก็มีขึ้นหลังจากที่เมื่อช่วงต้นเดือนที่ผ่านมาทาง Fed ได้มีการประกาศปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นับเป็นการเพิ่มอัตราดอกเบี้ยเป็นครั้งที่สองในปี สองพันยี่สิบสอง ท่ามกลางอัตราเงินเฟ้อที่พุ่งขึ้นแตะระดับสูงสุดในรอบ สี่สิบ ปีทั้งนี้นะครับ พาวเวลเนี่ยได้มีการเผยว่าการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ย ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในการประชุมคณะกรรมการกำหนดนโยบายการเงินของสหรัฐในในเดือนที่เหลือๆอยู่นะครับในปีนี้ตราบใดก็ตามที่สภาพเศรษฐกิจเนี่ยยังคงใกล้เคียงกับที่เป็นอยู่ในปัจจุบัน ประธาน Fed ยังใช้โอกาสนี้นะครับให้คำมั่นสัญญาว่าจะจัดการปรับลดอัตราเงินเฟ้อให้แตะระดับเป้าหมายที่ สองเปอร์เซ็นต์ อีกครั้ง แต่ก็ยอมรับว่าการดำเนินการเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ตั้งใจไว้ดังกล่าวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย และก็อาจจะส่งผลกระทบทำให้อัตราว่างงานเพิ่มขึ้น สามจุดหกเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอยู่เหนือระดับต่ำสุดนับตั้งแต่ช่วงปลายทศวรรษที่ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ครับ ในมุมมองของสหรัฐนะครับตลาดแรงงานเนี่ยยังคงแข็งแกร่งแม้จะมีอัตราว่างงานที่เพิ่มขึ้นเล็กน้อย และก็มีเส้นทางที่เป็นไปได้มากมายที่จะทำให้เกิด soft landing ดังนั้นงานของ Fed เองก็คือการพยายามสร้างโอกาสให้ทุกๆความเป็นไปได้เหล่านั้นเพื่อบรรลุกับเป้าหมาย ความเห็นครั้งนี้นะครับมีขึ้นหลังมีรายงานว่าเศรษฐกิจในสหรัฐในไตรมาสแรกของปีนี้เนี่ยหดตัวลงมาอยู่ที่ติดลบ หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ โดยมีสาเหตุหลักๆมาจากปัญหาติดขัดในห่วงโซ่อุปทาน การแพร่ระบาดของสายพันธุ์โอมิครอน แล้วก็สงครามความขัดแย้งรุนแรงระหว่างรัสเซียกับยูเครนครับทั้งนี้ในท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพาเวลยังได้แสดงความหวังว่า Fed จะสามารถบรรลุเงินเฟ้อเป้าหมายโดยที่ไม่ต้องแลกกับการชะลอตัวและก็ความโกลาหลทางเศรษฐกิจ แต่ก็ยังเข้าใจดีว่าการฟื้นฟูเสถียรภาพทางการเงินครั้งนี้จำเป็นจะต้องแลกกับความเจ็บปวดที่จะได้รับในอนาคตในส่วนของความเคลื่อนไหวของตลาด Wall Street ในคืนที่ผ่านมานะครับนักทุนก็สามารถปิดตลาดฟื้นกลับเข้ามาในแดนบวกได้อีกครั้งหลังจากที่ร่วงระนาวต่อเนื่องหลายสัปดาห์โดยได้อานิสงส์จากมหาอำนาจเบอร์สองทางเศรษฐกิจของโลกอย่างประเทศจีนที่มีการออกมาประกาศผ่อนปลนการดำเนินการจัดระเบียบบริษัทในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีแล้วก็การผ่อนคลายมาตรการล็อกดาวน์โควิด สิบเก้า ครับทุกท่านนี่คือสถานการณ์ล่าสุดเลยนะครับที่มีการรายงานเข้ามา